สวัสดีครับ พบกับร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์นะครับอาตอนนี้กับผมพีทนะครับเจ้าเก่า แล้วก็วันนี้นะครับผมมีนาฬิกาหนึ่งรุ่นเป็นแบรนด์ NAVIFORCE รุ่น เอ็น เอฟ เก้าหนึ่งเก้าเก้า มาแนะนำกันด้วยนะครับ รุ่นนี้จะฉีกแนวจากเที่ยวก่อน ที่เป็นสายหนัง หรือสายเลสเที่ยวนี้จะเป็นสายยางไวนิลครับ มีความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับ มีความยืดหยุ่น แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นงานสองระบบทั้งดิจิตอลและอนาล็อกนะครับ รุ่นนี้เป็นดำตัดแดงนะฮะ อันนี้ก็สวยแล้วก็มีไฟ กันน้ำลึก สามสิบ เมตรเหมือนเดิมบอกวันเดือนปีครบครัน ตั้งปลุก จับเวลา ครบครันเหมือนเดิมนะครับ ตัวเรือนอลลอยนะครับ ขนาด สี่สิบห้า มิลนะฮะ แล้วก็ฝาหลังสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ไม่กัดผิวนะครับสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็ใส่ได้ครับ สวย ตรงนี้ตรงตรงขอบนี้มันจะมี พลาสติกอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าลอกออกเนี่ยจะสวยเลยนะครับ ตอนนี้มันจะดูเหมือนมัวๆแต่จริงๆจะสวยมากนะครับ ผมยังไม่ลอกนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อก็ไปลอกออกมันจะสวยครับ เนี่ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองวางกับข้อมือให้ดูครับ เนี่ยครับ เป็นแนวสปอร์ตก็คือจะใส่เล่นกีฬาก็ได้นะครับ พวกนี้มันจะไม่ดูดเหงื่อ นะครับ และแห้งไว ถ้ามีเหงื่ออะไรก็แห้งไวนะครับ เหมาะกับเล่นกีฬาหรือว่าใส่ เที่ยวก็ใส่ได้นะครับ ตรงสายนี่ก็จะเป็น ยี่ห้อเขาเลยนะ NAVIFORCE เท่ๆ แล้วก็ตัว buckle buckle สีดำเนื้อหนา แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ NAVIFORCE อยู่เป็นแบรนด์เขา เนี่ยครับ โดยรวม แล้วก็จะเป็นนาฬิกาทรงสปอร์ตนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็สั่งกันเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ส่งส่งแฟลชให้ฟรีด้วยนะครับ แล้วของผมมีบริการ เก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกันยังไงก็ inbox มาสั่งได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ